สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุภเจ้าทั้งหลายมาพบกับคำม่วนพาแซบอีกแล้วทาง YouTube พี่น้องป้องป่ายมี Facebook ก็ตามเนาะสุภเจ้า ดาวดาวสุภทุกคน มื้อนี้บ่มีอีหยังหลายมากินตำกุ้งพี่น้องป้องป่ายมาเด้อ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 เลิกงานเลิกการแล้วพี่น้องป้องป่ายจ้าสุภทุกคน เทไปเลย น้ำลายไหลน้ำค่อยเด้อ ตำกุ้งดิบกับกุ้งสุกบวกหมูยอพี่น้องป้องป่าย เออ เด้อเจ้าจ้าสุขุสุขคน มีเยียน้ำไฟจ้าพี่น้องสติ๊กเกอร์เด้อผู้ใดบ่เห็นก็ได้ แม่กระถินห้อยก็ได้พี่น้อง แม่กระถินห้อยเลย ยั่วๆจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องป้องป่ายเลิกงานเลิกการอยู่ห้องอยู่หอเก่า เจ้าเก่าเจ้าเด้อ เมื่อตัวพี่น้อง ในกระถินก็ซื้อมา จ้าสุขุสุขคน เป็นอย่างจะบอกจ้าเนาะมีคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง คือบอกว่าจ้าซะก็เลยจ้าซะ จ้าจ้า <laughs> มันสิหัวซะดอก จ้าจ้าจ้าอยู่นี่ล่ะ เอาเห็นบ่พี่น้องเห็นของข้อยอยู่บ่ เอามากินกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายอันนี้มั่มแนะนำผักจ้าสุขสุขคน อันนี้ชะอมพี่น้องป้องป่ายอันนี้คืออัน เห็ดอันเข็มทองเด้อพี่น้องป้องป่ายแล้วกับ ผักนอกผักนอกผักอัน จักเป็นผักอีหยังเขาบ่จักซื้อกันนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สลัด สลัดก็ซื้อมาถุงๆเลย มากินน้ำค่อยเด้อพี่น้องป้องป่ายอ้าวบ่ว่าหลายอย่าไอ้ห้างพี่น้องสิรำคาญ เห็นอยู่บ่ เห็นหน้าเห็นตาเขาอยู่บ่ เอาจับกล้องเอาจักหน่อย นี่กุ้งดิบกับกุ้งสุกเด้อพี่น้องเด้อ คำแรกแห้งมา ให้มันท้องลวก กุ้งดิบ กินแบบนี้มาโดดนะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ค่อยตำ แล้วงานมาอาจสิดึก จักหน่อย กุ้งสุกก็มี โอ้โหใบเนี่ย เออขนมจีนเขาก็มีที่ไม่เอา ไปมันเอาไซ มันก็สิลืม กินเห็ดนี่ก่อน คือใบมะกอกมันพี่น้อง ฟาดคือใบมะกอก แต่กินกับพ้นกับแซ่บเนาะ เกลือกน้ำไปเลย เนาะ ข้างนอกก็ไม่10 บาท ยังหมดแล้วครับนี่พี่น้อง ความรู้นี่ก็ได้กินแล้วนะ <laughs> ก็จริงมัวตัวเองนะ เอ็มห้องรั้ว แซ่บจ้า แม่กระถินยั่วๆจ้า <laughs> จริงหัวกว่าจะเราพี่น้องเลย คอมเมนต์อัน คือได้ เจ้าคือบอกว่าอันจ้าซะมันแล้วไปซะ อย่าเว้าเออเว้าอี้แล้วซะ จ้า แซ่บจ้า เอามากินกัน ไม่กินของค่อยจ้า <laughs> เอาหัวเลย ซดน้ำจ้า เพิ่มมา คือบ่เผ็ดนี่นะพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไปจักหน่อย บ่เผ็ดคือว่าบ่แซ่บ นี่เบิ่งสีสันกันนะบ่แซ่บบ่นัว วันนี้ก็ แล้วค่อยเก็บจ้า ไข่น้อยๆนึงสีมันนะพี่น้อง สีจืดๆไปนิดนึงเนาะ อันนี้ค่อยต่ำค่อยก็ใส่หลายเรื่องพริกแล้ว เขาบ่ได้ใส่นิดน้อยได้ เห็นอยู่ว่าพี่น้องเป็นตาแซ่บแบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนี่ยไป สิน้ำลายไหลน้ำค่อย จะเป็นผักอีหยังเป็นผักอีหยังพี่น้องเอ้ยค่อยนะ อุ่นห่วยนะค่อยจะบอก ค่อยออกก็จังนั้นก็ ค่อยก็บ่เข้าใจคือกัน ว่าค่อยสิอันเอามาหยังกระดอกกระเดียปานนี้ หุ่นห่วยนะค่อยอยู่เนาะ สลัดสลัดก็เก็บออกก่อน ยั่วๆจ้าเห็นค่อยจะบอกพี่น้องป้องไป เอามาไว้หลายใส่พริก ใส่พริกไปเป็นน้อยนึง ให้มีสีมีสัน กินไปทีนี้ ผมเป็นเส้นขนมจีนนะ เฮ็ดได้พี่น้องจ้า แซ่บๆนำข้อยจ้า แซ่บคักอีหลีพี่น้อง หมูยอกันนิ่มๆ แซ่บจ้า ก็ยำ โอ้โห ยำถึงเม็ดอัน เม็ดบักนาว โอ้ ปักศพข่อยจ้า แซ่บจ้า <laughs> เจ๊ อร่อยมากจ้า เห็ดเข็มทองยั่วๆจ้า เกะกะจ้าทิ้งไปจ้า เอาลงข้างล่างมันได้ทิ้ง <laughs> มันเกะกะดีนะฮกกับฮกนะพี่น้องแม่นแล้วปะ ยั่วจ้า แซ่บๆ แซ่บจ้า กินน้ำกันจ้า อยู่คนเดียวยกขวดได้ ขวดน้ำ พี่น้องป้องไป มาจ้า ยั่วๆน้ำพลอยจ้า เอากินจังเลย แซ่บคัก ดิบจ้า หมูยอจ้า ซดน้ำจ้า ล่ำลาพี่น้องไปแล้วจ้า <laughs> คลิปหน้าจะมาพบพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแฮง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไกลทางใกล้ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องป้องป่ายเด้อ สู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกับคำม่วน พาแซบแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องนี้เด้อจ้า ล่ำลาไปแล้วได้ สวัสดีจ้า